ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่
14 วู้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ทุกคน ไม่โชว์ไม่โชว์ไม่โชว์14แม่ ขนลุกนะ
ขณะนี้หมายเลขและ6หลักออกรางวัลที่เคารพเรียบร้อยแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย ตาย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  แม่14เลขธูปเมื่อกี้ ไปลูก14ก็มาแม่
และนโยบายภายใต้การ
โอ้ยขนลุก
จึงมีการตรวจสอบและอุปกรณ์ออกรางวัล
เดี๋ยวรอดูบนรอดูบนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เข้า
ว้าวเลย
จะ ให้ลูกบอลหมายเลขคล้ายกัน
โอ้ย อุ้ยมือสั่นโถ ฉันซื้อ1415
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะผู้ถูกรางวัล
ว้ายเลขถูก
สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์
ได้ไหมแม่ได้ไหมไม่ได้เอา
ธ.ก. ส. ธนาคารออมสินและธนาคาร
และออมสินก็แตก3ตัวอีกนะ
สามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัล
ออมสินก็แตก 3ตัวอีก
ยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ใช่แล้วเขาโพสให้หน้าเพจ
โดย มีค่าธรรมเนียมการให้บริการจากผู้ขายรับเงินรางวัล
เลขธูป
ร้อยละ 1 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
แม่
call center หมายเลข
อุ้ย
025249999
14ล่างออก14แม่
สำหรับแอปพลิเคชัน Lottery Official นะคะ
เลขธูป
สามารถตรวจผลรางวัล รับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัล ในระบบอินเทอร์เน็ตและออนไลน์
ตลอดเลยอ่ะ
รวมทั้งบันทึกข้อมูลสลากที่ซื้อเพื่อรอรับการแจ้งเตือนผลรางวัลอัตโนมัติหลังการออกรางวัล สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS
ตายแล้ว มือสั่น
ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นโยบายบัญชีและภาษีอากร
14 ใช่แล้วเมื่อคืนที่บอกว่าฟ้าผ่า กำลังแบบ แล้วเรากำลังจุดอะเธอ
บริษัท อปอ.จำกัดมหาชนนางสาววิไลวรรณ กาญจนกรกฎ
เดี๋ยวรอดูบนรอดูบนจ้าแม่แป๊บนึงแป๊บนึง
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขออกรางวัลขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับก่อนหลังและลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ใช่ไหมได้ไหม ได้ 14 เหรอ
กรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
เมื่อคืนไลฟ์สดเลขธูปคนดู 30,000 กว่า
ได้หมายเลข 6ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
14 ค่ะเลข
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
ไป
นางสาววนิตพัฒน์ พุ่มทิพย์นักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษ
อุ้ยแป๊บนึงขอตั้งสติก่อน
กองระเบียบการจัดการ ภาครัฐและธ.กลางกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
โอ้ยขนลุกขนลุกมาก เดี๋ยวรอบนรอบนอย่าพึ่งแม่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอ่ะซื้อ15 14สิแม่ ซื้ออะไรแค่นั้น โอ้ยมือสั่นเธอ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
โอ้ยตายสาธุ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาให้ม่
โอ ย
ได้หมายเลข
องค์พ่อเขาเมตตาเรามาทุกคน
2 พลตำรวจโท
ไม่ได้ได้อย่างไรอุ้ยน้อยใจนะเนี่ยบอกไม่มี
ผู้กำกับ ตำรวจแห่งชาติ
ทำไมอะไม่ซื้อ 14อะ
พลตำรวจเอกอลงกรณ์อนันตวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไป
ตายตายตายแม่ เดี๋ยวรอบนก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆรอบนอีกรอบนึง อุ้ยตัวเองก็มี14อ่ะ ได้แล้ว2ก็ซื้อ14ซื้อ15เมื่อคืนซื้อเมื่อเช้า14
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
เดี๋ยวรอบนแม่รอบนรอบน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
1 โอ๊ย ลูก
เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะนายอารมณ์สงวนรัตนกุล
ทำไมจะไม่ได้แม่หนูก็ไม่เข้าใจนะที่อื่นเขาจุดกันเขาก็เล่นเขาก็ถูกกัน
ขอเชิญผู้ เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับ
ทำไมไม่ซื้อกัน14 14 15แล้วก็54แค่นี้เอง ขออนุญาตบล็อกก่อนบล็อก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
เดี๋ยวรอบนก่อนอย่าพึ่งตีโพยตีพายรอบนก่อนรอบนก่อน รอบนก่อนแม่รอบนก่อนนะใจเย็นๆอย่าพึ่
ได้หมายเลข 4 กังวล
งตีโพยตีพายอย่าพึ่งโวยวายใจเย็นๆใจเย็นๆอาจจะมีปาฏิหาริย์ที่บนอีกอย่าพึ่งใจเย็นๆแม่
ตำรวจ วิทยาการทั่วไทย ฝ่ายสืบสวนสอบสวน
ซื้อ24เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ให้24จ้า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
เสียดายไม่เห็นเลขธูปโพสต์ให้หน้าเพจทุกเพจเลย นะ จะบอกว่าโพสต์ให้หน้าเพจทุกเพจเลยแล้วก็ เห็นกันหมดทุกคนเลย นะแต่อันนี้ก็เนาะอย่างว่าแหละมันก็อยู่ที่ดวงด้วยแล้วแต่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อย ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
อ่ะ ก็ให้นะเมื่อคืนนะก็
ได้หมายเลข 5ค่ะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนละแม
กรรมการออกรางวัลประจำห่ลักสิบ นายแสงจันทรา
ปังมาก
ผู้อำนวยการสำนักกิจการและ
14อ่ะ
กรมการกิจการปัญญาภิวัฒน์
เห็นไหมแม
เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลห่มายเลขลำดับต่อไปค่ะ
หนูไม่ นะ เว้ย ได้แล้วแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเช้าลอตเตอรี่มาขายเราก็หาซื้อ14 15แล้วก็54แค่นี้เอง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ และกรรมการท่านหลักร้อยค่ะ
เนี่ยเมื่อเช้าซื้อ 54
กรรมการหมายเลข1นะคะกรรมการ
อ่ะไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ผู้แทนสำนักงาน
เดี๋ยวเราลุ้นบนกันลุ้นบนกันแม้แป๊บนึง
นางสาวอารีฤทธิสารผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารทรัพย์จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงให้หก
ว้าย น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย ปื้มมาไม่คิดนะ ไม่คิดว่า องค์พ่อเขาจะให้เราอ่ะทุก
ได้ลูกบอล
โอ้ยตาย
ประจำตำแหน่ง
ใจสั่นนะ
สองนะคะ
เอาสวยๆนะบน
ขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข6แล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดแถวลูกบอลทั้ง
นี่อีกโอ้ยนี่อีกนี่เจอแล้วเจอแล้วเมื่อเช้าซื้อ
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก
1415 นี่อีก2ใบ บนออกอะไรนะ กูเกลียดอีทัศน์ว่ะ
รางวัลที่ 1งวดวันที่1สิงหาคมพุทธศักราช2565เลขที่ออก
เลขที่ออก
4 3 6 5 9 4
เอา
4 3 6 5 9 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่1 สิงหาคมพุทธศักราช 2565เลขที่ออก
594 9 5 9 4อุ้ยตัวเอง 594
4 3 6 5 9 4โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ
ฉันคุ้นเลขนี้มากเลยนะ
4 3 6 5 9 3 4 3 6 5 9 3และ4 3 6 5 9 5
593 594รางวัลข้างเคียงอะไรนะ
5 9 5
มันจะ 94อะไรนะ594เหรอนนท์
รางวัลที่ 1ที่ 2ที่3ที่4ที่
แล้วก็ข้างเคียงก็คือ 93 แล้วก็
5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1พร้อมด้วยรางวัลเลข 3ตัว2ครั้ง
ฉันซื้อ 93 เต็มเลย 9บ
รางวัลเลขท้าย2 ตัว2ครั้ง
น ได้แค่ 9 บนจบ
และรางวัลเลขท้าย3ตัว1ครั้งออกไปครบแล้วต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านแทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ 2 ครั้งค่ะ
594เหรอ
ต่อไปจะเป็นการอ่านแทนผลการออกรางวัลงวดวันที่1สิงหาคมพุทธศักราช
594ซื้อ592ออก594ปังจ้ะ9 9มาก็โอเคแล้วนะได้แค่นี้แหละวันนี้ได้แค่9นะทุกคนแป๊บนึงขอหารางวัลข้างเคียงก่อน594แล้วก็จะมี593เนาะ แม่หนูได้ไหม คุณว่าเลขเนี่ย คุณมากเลยนะ นี่ไง 436 594แม่กรีดได้แค่ งวดนี้ได้ตัววิ่งจ้ะ แค่นั้นเด่นที่9นะคะได้แค่นั้นนะเจาะไม่มีนะคะ9449ไม่มีนะ โอเคค่ะ แต่งวดนี้ องค์พ่อให้เราคือ14เลขธูปที่เราทำการจุดเมื่อคืนนี้ก็คือเราจุดได้1โอ้ ถ้าเลขธูปข้างบนเป็น9เนาะ954นี่คือแบบ3ตัวเลยนะ594ขอบคุณค่ะที่ได้ใครได้เลขธูปรีวิวให้ด้วยนะจ๊ะแม่ ฉันหวิดนะจริงๆแล้วจะต้องมีแบบ95แต่93ซื้อเยอะมาก ทำไมไม่ออก92อ่ะ ใช่ไหมทำไมไม่ออก92อ่ะ ใช่154เลขธูปอ่ะใครได้ดีใจด้วยนะแม่นะ อุ้ยตายแล้วขอให้บุญหนุนนำแม่ หนุนนำเราจริงๆได้แค่นี้แล้วก็ เหมือนเราจะได้อ่ะนี่วิ่ง9ไม่มีนะ รัฐบาลเจ๊ฟองเบียร์ให้9แต่ไม่มีนะไม่มี94นะคะเด่นอาวิ่งตัววิ่งแค่9มาอย่างเดียวแล้วก็เลขธูปเมื่อคืนที่เราจุดขอองค์พ่อกันเมื่อคืนนี้ก็คือนั่นเลย ตามภาพเลย14โอเคนะแม่นะ อ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวขอไปดูก่อนซื้อ93เยอะมาก นะแต่94ไม่มี อ่ะโอเคขอบคุณจ้า